สิบวันนะครับปลาหกสิบวันของโกแอะ เลี้ยงในบ่อผ้าใบ มีหลายคนนะที่บอกว่าเลี้ยงไม่โตเลี้ยงไงก็ไม่โต เรามาพิสูจน์กันนะครับว่า โกแอะเลี้ยงแล้วโต เลี้ยงแบบไหนโตครับมันมีสูตร วันนี้เรามาเยี่ยมฟาร์มโกแอะเลี้ยงปลาหมอในบ่อผ้าใบนะครับ วันนี้เป็นวันที่
หกสิบ
หกสิบวันนะ หกสิบวัน
หกสิบวันสำหรับปลา ก็จะได้ประมาณห้าหรือหกตัวโล
โลนะ โตเร็วมาก
ก็คิดว่ามันโตเร็วนะก็ถือว่าเร็วมากแหละหกสิบวันนะหกตัวโลเนี่ย
เออเร็วเร็ว เออเร็วเร็วจริงๆเร็วจริงๆผมยอมรับเพราะว่าปกติไม่เคยเห็นปลาขนาดหกตัวโลหกสิบวันเลยห้าตัวโลหกตัวโลหกสิบวันเลยพอมาเจอโกแอะของโกแอะโอ้โห
อืม ผมว่ามัน
เกิดจากอะไรเกิดเกิดอะไรขึ้น เพราะมัน
มันอยู่ที่การจัดการ
อืม การจัดการ
มันอยู่ที่การจัดการอย่างเดียวเลย
ครับผม
การจัดการคือเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่หลายๆครั้งแล้วว่าหนึ่ง เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องบอกเลยนะสิ่งที่ผมบอกข้อมูลที่ผมบอกไปเนี่ย ผมไม่ยืนยันนะว่ามันถูกต้อง
ครับ
มันมัน ไม่ได้บ่งบอกชี้ชัดเลยว่ามัน แล้วผมคิดว่ามันไม่ได้ถูกต้องตามหลักวิชาการอะไรเลยสักอย่าง
ครับ
แต่สิ่งที่ผมบอกสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังหรืออะไรเนี่ยแชร์เราแชร์ประสบการณ์กันเนี่ย เป็นข้อมูลที่ผมใช้เลี้ยงในในในฟาร์มผมและที่มันได้ห้าหกตัวโลนี่แหละในระยะเวลาหกสิบวัน
ครับ ครับ
คือมันขึ้นอยู่กับหนึ่งสายพันธุ์
สายพันธุ์นะ
อ่า
ครับผม
สองน้ำ
น้ำ
สามอาหาร
ครับผมพอจะแยกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม เดี๋ยวสายพันธุ์กี่เปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลย ผมบอกให้เลยมีความสำคัญคือทุกอย่างสามตัวนี้นะเท่ากันหมดเลย
อืมอืม อืม
ทีนี้ส่วนเรื่องเวลาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการจัดการแล้ว
ครับ
ถ้าสมมติเราเลี้ยง ใช้คนเลี้ยงนะ
อืม
ก็คือถ้าสายพันธุ์ดี
อืม
น้ำดีอาหารดี มันก็จบ
อืม
แต่ทีนี้น้ำคำว่าน้ำดีเนี่ยมันไม่ใช่น้ำดีแล้วเราไม่ดูแลมันก็มาพ่วงต่อเรื่องการจัดการ
ครับ
การจัดการผมบอกเลยมันต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำ
อืม
ซึ่งถ้า ถ้าตามหลักโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย
ครับ
คือถ้าไปรบกวนน้ำบ่อยๆนะในบ่อดินหรืออะไรเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับการโตของปลา
อืม ครับ
ปลาก็จะไม่กินอาหารไม่ เอ่อ เหมือนมันตกใจมันตื่นอะไรอย่างนั้น
ครับ
ซึ่งมันต่างจากบ่อผ้าใบ ของผมเนี่ยการจัดการน้ำคือผมมีการถ่ายน้ำ
อืม
เวลาผมถ่ายน้ำเนี่ยผมถ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมหมดเลยนะ
หมดเลย เพื่อที่จะหนึ่ง ไล่แก๊สก้นบ่อขี้ปลา
อืม
นะฮะ ซึ่งการถ่ายน้ำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันทำในบ่อดินไม่ได้
อืมใช่
บ่อดินเขาก็ไม่ทำกัน
อืม
อืม แล้วที่เขากลัวเรื่องเกิดปัญหาปลาน็อกน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมบอกผมไม่รู้ในบ่อดินเนี่ยผมไม่รู้นะมันจะน็อกหรือไม่น็อกแต่ถ้าบ่อผ้าใบเนี่ย ไม่น็อก พอถ่ายหมดปุ๊บก็นั่นเลย การถ่ายน้ำก็ขึ้นอยู่กับ ในแต่ละในขณะบ่อบ่อเดิมบ่อเดียวกันเนี่ยบ่อเดิมเนี่ย จำนวนวันยังไม่เท่ากันเลย
ครับ
และเวลาในการถ่าย จากก่อนหน้านี้ช่วงปลาประมาณสัก วันแรกถึงสิบวันเนี่ย ก็อยู่ประมาณสักน้ำก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบวันก็ถ่ายได้
อืม
ช่วงนี้ช่วงปลาห้าตัวโลเนี่ยผมถ่ายน้ำ สามสี่วันถ่ายน้ำครั้งนึง
อืม
เพราะมันเกิดจากการกินเยอะขี้เยอะแก๊สเยอะ
อืม
พอปลาเริ่มชะลอการกินอาหารปุ๊บ อย่าไปขี้เกียจ
อืม
ที่จะถ่ายน้ำดึงน้ำออกเลย
ครับ
ดึงน้ำออกปุ๊บปลาก็จะกินอาหารใหม่
ครับ
แล้วทุกครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำเนี่ยมื้อแรกที่กินอาหาร เพิ่มปริมาณอาหารได้เลย เขากินเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็โตอย่างเงี้ย
ตอนนี้ให้อาหารวันหนึ่งกี่รอบ
สี่รอบ
สี่รอบนะ
สี่รอบ
มื้อมื้อไหนบ้างครับมื้อ
เก้าโมง
เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าเที่ยงบ่ายสาม
บ่ายสาม
แล้วก็หกโมง
หกโมงเย็นอืม
ถ้าอากาศเปิดอากาศดีๆนะ
ครับ
อากาศดีๆก็อาจจะต่อสามทุ่ม
อืม
ถ้าไม่ต่อสามทุ่มก็มาเสริมช่วง สี่โมงเย็นห้าโมงเย็น พอเราสามโมงเสร็จเนี่ย ปลาจะเริ่มกินอาหารดีมากก็ประมาณช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็นหกโมง
อืม
ประมาณนั้นสี่ห้าหกอย่างเงี้ยอาจจะมาแต่ถ้าเราเสริมตรงนี้แล้วเนี่ยสามทุ่มผมก็ไม่ให้
อืม
แต่ถ้าขี้เกียจก็ไปค่อยไปให้ตอนสามทุ่ม
หกสิบวันแล้วเฉลี่ยวันหนึ่งกี่โลครับ
คือถามว่ามันเฉลี่ยวันกี่โลมันเฉลี่ยไม่ได้เพราะว่า อาหารแต่ละเบอร์ที่เราให้กินมาเนี่ยอย่างหกสิบวันเนี่ยผมกินอาหารเก้าสิบโลอาหารสี่เบอร์แล้ว
อืม
คือเริ่มสตาร์ทจาก ไฮเกรดลูกออส
อืม
สองกิโล ปลาดุก L ไฮเกรด L
ครับ
ยี่สิบกิโล
ครับ
เบอร์ศูนย์ยี่สิบกิโล
ครับ
แล้วก็มาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งกินประมาณ อ่า ตอนนี้มันห้าเก้าสิบ เก้าสิบเก้าสิบโลเบอร์หนึ่งก็ประมาณหนึ่งกระสอบ
เบอร์หนึ่งหมายถึงอาหารปลาดุก
ปลาดุก
ของ
เราแล้วแต่คุณจะเลือกแล้วกันว่าคุณจะเลือกอาหารของยี่ห้ออะไรยังไง คือเราพูดไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะหาว่าไปการไปเชียร์สินค้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่ง
ครับก็คือ ก็เป็นปลาดุกเล็ก
ปลาดุกเล็กเนาะ
ครับปลาดุกเล็ก
แล้วก็ต่อไปก็คือปลาดุกกลางนะ
ผมให้แค่ปลาดุกกลางให้แค่ปลาดุก
อ๋อปลาดุกกลางก็ยาวเลยนะ
ใช่ก็ปลาดุกกลางจนจับได้เลย ก็คือ มันอาหารมันมันมันแต่ละยี่ห้อเขาก็จะเรียกไม่เหมือนกัน พอปลาดุก เหมือนอย่าง พอมันเป็นจะเป็นเล็กแล้วก็กลางเลย ส่วนมากก็จะเป็นเบอร์ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเบอร์ศูนย์แล้วเบอร์หนึ่ง แต่ที่ผมใช้เนี่ยมันก็มันไม่มันไม่ บางยี่ห้อมันต้องเป็นเบอร์สองถูกไหมแต่ของผมมันเริ่มมาจากมีไซส์ L ไงคือมันไม่มีเบอร์มันเป็นไซส์ L แล้วก็ขยับมาเป็นศูนย์แล้วก็มาเป็นเบอร์หนึ่ง ผมก็จะหยุดแค่เบอร์หนึ่ง แล้วก็ให้จนจนจับได้เบอร์หนึ่ง ให้อาหารก็คือ สังเกตน้ำอย่างเดียว ให้อาหารสังเกตน้ำถ้ามันกินน้อยลง เปลี่ยนน้ำ
อืม
จากปริมาณสมมติเราเคยกินครั้งหนึ่ง ห้าร้อยกรัม ในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงมันยังไม่หมด มันอาจจะเหลือประมาณสักสิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ต้องไปตกใจแต่ถ้าดูแล้วหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ยังลอยอยู่ ก็ให้ลองลดอาหารดูก่อน แต่ถ้าสมมติว่าเลยเลี้ยงประจำอยู่แล้วเนี่ยเรามันเคยกินหมดอ่ะก็ไม่ต้องไปลดอาหารคือเปลี่ยนน้ำเลย แต่ถ้าสมมติเราปรับอาหารเพิ่มขึ้นแล้วมันกินไม่หมดเนี่ย เราลองลดอาหารดู แต่ถ้าสมมติเป็นอาหารในปริมาณเท่าเดิมที่มันเคยกินหมดแล้วมันกินไม่หมดเนี่ยเปลี่ยนน้ำเลย ไม่ต้องไปมองว่าน้ำยังไม่เขียวน้ำยังไม่เหลืองน้ำยังไม่อะไรคืออย่าไปสนสีของน้ำ สนแต่อาหารที่เหลืออย่างเดียว ถ้าอาหารเหลือปุ๊บเปลี่ยนน้ำ ส่วนจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่แต่มันสามารถ เปลี่ยนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้สำหรับบ่อปูนกับบ่อผ้านะ คืออย่าเอาวิธีผมไปใช้ในบ่อดินนะผมบอกก่อนเลยเพราะว่าบ่อดินเนี่ยผมไม่มีความรู้ ผมไม่เคยลองเลี้ยง นี่แหละก็คือการจัดการมีแค่นี้เอง ง่ายๆถ้าเราจัดการน้ำได้ดีผมบอกเลยปลาโต ที่บ่อผ้าใบที่เลี้ยงแล้วไม่โตกันนะ สาเหตุคือไม่มีการจัดการน้ำ อาหารก็เลือกเอาที่โปรตีนสูง ไปหายี่ห้อไหนก็ได้โปรตีนสูงราคาถูก แต่มันก็คงจะยากหน่อย นั่นแหละ
อาหารเสริมเนี่ยตัวไม่มีนะ
ผมไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้นะอาหารเสริม
คือ ถามว่า อยากใช้ไหม ก็อยากใช้ แต่ถามว่าแล้วทำไมถึงไม่ใช้ไม่มั่นใจ คือมันไม่มีอะไรชี้วัดอะ ว่า มันจะได้ผลไหมเราไปซื้อมาถุงหนึ่งกิโลร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย ถูกไหม ต้องมานั่งคลุกอาหาร สมมุติแล้วเกิดมันใช้ไม่ได้ผล เราติดต่อไปทางบริษัทหรือตัวแทนที่ขายเขาก็อาจจะบอกว่าเราผสมผิดวิธีนู่นนี่นั่นซึ่งมันมี ช่องทางหลายช่องทางถ้าคุณมีอาหารสำเร็จรูปดิ ผมซื้อ เพราะงี้มัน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 ยังไม่มีข้อบ่งชี้มันจะกลายเป็น ประเด็นหรือสาเหตุให้ มันเหมือนกับคำแก้ตัวหรือคำแก้ต่างอะไรต่างๆได้มากมายเดี๋ยวก็จะมองว่า คุณส่วนผสมคุณไม่ถูกต้องหรือเปล่าทำไมที่อื่นได้ผลทำไมของเราไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันยังไม่ชัดเจน แต่ถามว่าใครยังไม่ทดลองก็มาดิ ผมลองให้ แต่ถ้าให้ซื้อยังไม่ซื้อ แต่ถ้าคุณมาทดลองผมทดลองผมเสี่ยงกับปลาผมเสี่ยงกับอาหารผมนะผมลองให้ คือพอน้ำมีปัญหากินอาหารลดลงแล้วปลามันจะโตได้ไง
ปลาจะโตได้ไง
อืม ถ้ามันมีการถ้าน้ำดีน้ำสะอาดน้ำดีมันกินอาหารมากขึ้น
อืม
มันกินแล้วไปไหนมันก็ต้องโต
อืมอืม
มันก็มีหลักของมีแค่นี้กินแล้วโตแต่ถ้า
กินแล้วโตนะ
ถ้าไม่กินมันก็ไม่โต
อืม คือให้กินเต็มที่เลยอะ
เออก็คือใช้หลักสังเกตเลยคือสมมติเราเคยให้อาหารสมมติเรามันเรามีเรากระป๋องที่เราตักอาหารให้เนี่ย
ครับ
สมมติมันเคยกินหนึ่งกระป๋องแล้วหมดเนี่ย
อืมแล้วก็เพิ่มหน่อย
พอเปลี่ยนน้ำ เราก็ลองเพิ่มดูสักนิดนึง มันกินหมดไหม
อืม
ถ้ามันกินหมดก็ยังคงที่ไว้ก่อนเท่าเดิมเท่าที่เราเพิ่มเท่าที่ขนาดเราเพิ่ม แล้วหลังจากนั้นพอเปลี่ยนน้ำอีกรอบก็ลองเพิ่มไปอีกนิดนึงก็ปรับเพิ่มทีละนิด ปลามันยิ่งโตขึ้นมันจะกินอาหารน้อยลงมันเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าอาหารคุณจะเม็ดใหญ่เม็ดเล็กน้ำหนักมันกำหนดอยู่แล้ว น้ำหนักอาหาร ลองชั่งสักนิดนึง ใส่ความละเอียดใส่ใจไปสักนิดนึงในการในการดูแลมันอ่ะสักรอบนึงอย่างเงี้ยมันก็ผมว่ามันก็ได้
โกแอะต้องการที่จะเลี้ยงแบบระบบ เอ ไอ
ใช่
อืมมีวิธีการยังไง
คือ คือไม่ใช่อนาคตอะก็คือหลังจากหลังจากต่อจากรุ่นนี้
อืม
พอจับปลารุ่นนี้หมดเนี่ย ผมก็จะเลี้ยงด้วยระบบ เอ ไอ
อืม
คือถ้าพูดแบบกวนตีนชาวบ้านเขาหน่อยก็คือเลี้ยงบนเตียงอ่ะ
เดี๋ยวบนเตียง
อืม
อืม
คือไม่ต้องทำอะไร
ยังไงยังไง
ก็เริ่มจาก ใช้ การให้อาหารใช้ระบบ auto feed
อืม
ให้อาหารอัตโนมัติ ระบบถ่ายน้ำ อัตโนมัติ เราก็จะไม่มีการถ่ายน้ำหมดบ่อละ
อืม
เราก็จะถ่ายน้ำทุกวัน เขาเรียกเดนน้ำออกดึงเฉพาะดึงดึงดึงน้ำออก ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต้องมีสะดือบ่อไหมต้องทำสะดือมีต้องทำ
มี บ่อต้องปรับใหม่
อืม
อันนี้บ่อผมสั่งมาใหม่ปรับใหม่ใช้เป็นแบบมีสะดือบ่อ
มีสะดือบ่อตรงกลางนะ
ใช่
อืม
อืมมีสะดือบ่อตรงกลาง แล้วก็ใช้ระบบโซลินอยด์เข้ามาใช้ระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาควบคุม
ครับ
ในการ เปิดปิดน้ำ
คือเอาออกตอนไหนก็ได้
ไม่ผมจะก็มันทุกอย่างทุกอย่างต้องทำให้เป็นเวลา
อืม
เวลาเดิม และเวลาเดิม เท่ากันหมดทุกอย่าง
อืม
ก็ทำช่วงเช้าพอเช้ามาเราก็ถ่ายน้ำออก
ครับ
เอ่อเดนน้ำไม่ได้ถ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเดนน้ำออกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้ามา พอเติมน้ำใหม่เข้ามาเนี่ยทุกอย่างในขั้นตอนแรกก็คือต้องเสร็จก่อนเจ็ดโมงเช้า
ครับ
แล้วก็ทิ้งไว้สองชั่วโมง
ครับ
ก็คือเก้าโมงเช้าก็เริ่มเวลาได้อาหาร ก็ใช้ระบบ auto feed ปล่อยอาหารลง สองชั่วโมงครั้งสองชั่วโมงครั้ง auto feed เราสามารถตั้งปริมาณอาหารได้
ครับ
ว่ามื้อละกี่กรัมกี่กรัมกี่กรัม เราก็ไปอย่างนี้
อืม
แล้วก็ ต่อไปก็จะเพิ่มจำนวนการเลี้ยงความหนาแน่นในการเลี้ยง
อืม
ตอนนี้บ่อขนาดสี่คูณหก
ครับ
ปล่อยลูกปลาเจ็ดร้อยตัว
เจ็ดร้อยตัว
แต่รอบต่อไป บ่อเดิม แต่ใช้ระบบ เอ ไอ จะปล่อยลูกปลา หนึ่งพันสี่ร้อยตัว
พันสี่ร้อยตัวนะอืมเออเดี๋ยวนะ น้ำนี่ตอนนี้อยู่ระดับเม็ดหนึ่งอยู่นะ
หนึ่งเมตร
หนึ่งเม็ดจะเพิ่มอีกไหม
เอ่อไม่ แปดสิบเซนไม่ใช่เมตร
เออจะเพิ่มไหมหรือไม่เพิ่มละเพราะว่าปลามันปลามันไม่เยอะนะ
แปด ไม่เพิ่มระดับแปดสิบ ใช่ระดับแปดสิบเซน
แปดสิบเซน
ครับ
อืม
ใช้เลี้ยงระดับแปด
เพราะว่าบ่อนี้มันสูงลึกประมาณเมตรหนึ่งนะ
เมตรยี่สิบ
เมตรเมตรยี่สิบนะ
แต่เราใช้เลี้ยงแปดสิบเซน
อืมแปดสิบเซนอยู่
แต่เราต่อไปก็จะเนี่ย จะเพิ่ม จากความหนาแน่นการเลี้ยงเนี่ย
ครับ
จากเจ็ดร้อยตัวเนี่ย
ครับเป็นพันสี่
เป็นพันสี่
เท่าตัวนะ
เท่าตัว double เท่าตัวโดยใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาจัดการ
อืม
โดยการเพิ่มอีกตัวนึง ออกซิเจน
แบบไหน
ให้ออกซิเจน ช่วยออกซิเจน ถึงเพราะว่าปลามันหนาแน่นเราปล่อยออกซิเจนช่วย ก็ให้ออกซิเจนไม่ได้ให้ทั้งวัน ให้ช่วงหัวค่ำให้ช่วงกลางคืนไม่ใช่หัวค่ำ ให้พอเราให้อาหารมื้อสุดท้าย ห้าทุ่ม เที่ยงคืนให้ออก ก็จะให้ออกประมาณสามชั่วโมง ให้ออกประมาณสามชั่วโมงก็ให้ประมาณเที่ยงคืนถึงตีสาม พอให้ออกสามชั่วโมงปุ๊บเนี่ยระบบออกซิเจนก็คือทำงานอัตโนมัติหมด พอตีสามปุ๊บ ระบบที่ ปล่อยออกซิเจนก็คือ หยุด มันก็จะมีเวลาอีกสามชั่วโมง ที่จะให้น้ำเนี่ยหรือแก๊ส ลงไปอยู่ก้นบ่อ พอหกโมงเช้าเราก็ดึงน้ำออก แก๊สที่มัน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 จะแตกตัวออกจากน้ำแล้วก็จะลงอยู่ก้นบ่อเพราะมันหนักกว่าน้ำพอเช้ามาปุ๊บหกโมงเช้าเราก็เดนน้ำทิ้งก็จะทำแบบนี้ทุกวัน โดยที่เราไม่ต้องไป ดูแล
อืม
เราก็ดูก็คือดูจาก มือถือ
อืม
เพราะเราติดกล้องวงจรปิดแล้วก็ดูจากมือถือว่า ปลาอาหารที่ปล่อยไปสมมติเราให้อาหารไปสามร้อยกรัมเนี่ยครึ่งชั่วโมงหมดหรือยังก็ดูจากมือถือคือตอนนี้เนี่ยเหมือนที่เราดูปลาเมื่อสักครู่เนี่ย ถามว่าถ้าถ้าเราถ้าพูดถึงไซส์นะเราพูดถึงเราเริ่มเริ่มต้นเราพูดถึงเรื่องไซส์ก่อนไซส์เนี่ยมันสามารถขายได้แล้ว
ครับ
มันห้าหรือหกตัวต่อกิโลเนี่ยมันก็เป็นที่ตลาดต้องการอยู่แล้วมันก็ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก มันก็สามารถขายได้แล้วแต่ถามว่าทำไมยังขายไม่ได้ เพราะอายุปลามันน้อย
เอออายุปลามันน้อยเออ
พอเราจับขึ้นมาสักครู่เห็นไหมเลือดมันจะออกตามเกล็ด
อืม
คือมันเด็กอ่ะ
เออมันเด็กไงมันเด็ก
อายุมันน้อยมันแค่หกสิบวันอ่ะ คือถ้าจะถ้าจะให้ขายได้ก็ต้อง อย่างน้อยๆควรจะเก้าสิบวัน
ใช่ใช่ก็เหมือนกับชิงชิงสุกก่อนหามนะ
ใช่ก็คืออย่างน้อยควรจะเก้าสิบวัน
มันยังไม่หามเลย
หรือ เก้าสิบวันเนี่ย มันก็เริ่มขายได้
เด็กมันโตกว่าอายุ
อืมใช่ ใช่ แล้วทีนี้ก็คือ สักร้อยวันกำลังสวย
ใช่
แต่จริงๆผมดูแล้วเนี่ยคือจริงๆมัน มันโตเร็วขึ้นเนี่ยขนาดนี้มันทำให้เรา มันไม่ใช่หรอก มันจะไปเพิ่มทุนในของเรา
อืม
มันจะเป็นภาระของเรานะตอนนี้ตอนนี้ทำให้ผมมีความรู้สึกที่ผมนั่งคิดก็คือ มันกลายเป็นว่า
อืมอืม
อันนี้น่าจะสี่ตัวมั้ง
คือหนึ่งขนาด มันได้เร็ว
อืม
ก่อนอายุ
อ่าเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวอ่ากดอ่ากด
เข้าใจไหมก็คืออายุมันน้อยแต่ขนาดมันได้
อืม
ถามว่าทำไมมันเป็นมันเป็นภาระกับผมแล้วมันเป็นกังวลกับผมแล้วเพราะหนึ่งผมต้องการทำตลาดห้าหกตัวโล
ครับ
พอห้าหกตัวโลเนี่ย
กดหน่อย
เราได้แค่อายุหกสิบวันแต่หกสิบวันเนี่ยเรายังขายไม่ได้
โอเค
ถามว่าขายได้ไหมก็ขายได้แต่ต่อไปแม่ค้าหรืออะไรคนกินเขาก็มีปัญหามันอ่อนน่ะ
อืม
ถ้าผมจะเลี้ยงโตต่อไปอีกเนี่ยให้ได้เจ็ดสิบห้าวันหรือเก้าสิบวันเนี่ย มันก็ต้องโตขึ้น
อืม
กินอาหารมากขึ้นต้นทุนเพิ่มขึ้น
ใช่
มันกลายเป็นไซส์ปลาที่ใหญ่ขึ้น
ใช่
มันจะกลายเป็นปลาสี่ห้าตัวโลแล้วทีนี้พอสี่ห้าตัวโลเนี่ยที่เราจะขายแปดสิบห้าบาทเนี่ย ต้นทุนเราเพิ่มขึ้นแล้ว
อืม
เราขายไม่ได้แล้วก็เป็นต้องขายเป็นเก้าสิบเก้าสิบห้าอย่างเงี้ย อืม แล้วมันก็จะ มันก็จะแบบ ผิดจากที่เรา เตรียมทำตลาดไว้
อืม
เราไม่ได้ต้องการทำตลาดขนาดสี่ตัวโล
อืม
ถูกไหม แต่ว่าขืนต่อไปเนี่ยคือถ้าถ้ามันยังคงโตอยู่ขนาดนี้ อีกสามสิบวันเนี่ย ผมว่ามันต้องขึ้นขยับเป็นไซส์สี่ห้าตัวโล แล้วถ้าสมมุติเราต้องการ เลี้ยงให้เป็นปลาไข่
ครับ
ต้องร้อยวัน
อืม
พอร้อยวันมันยิ่งโตไปอีก
อืมอืม
ทีนี้มันก็มีวิธีทำให้ปลาไข่
อืม
จะเลี้ยงแบบขายปลาไข่หรือว่าขายปลาเนื้อ
ครับ มีมีวิธีแบบไหนเลี้ยงปลาไข่
อืม ง่ายๆเลยเดี๋ยวรอถึงจังหวะนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยบอกว่าทำปลาไข่ไข่ทั้งบ่อเลย
อืม
ไข่ทุกตัวคือแล้วก็ไปการันตีคน ซื้อได้เลย
อืม
ตัวไหนไม่ไข่มาเปลี่ยน
จะทำช่วงไหนช่วงอายุสักเก้าสิบวันนะนะ
ใช่
สามเดือน อืมอืม
ทำให้ปลาไข่ โดยที่ไม่ต้องไปใส่อะไรเลย
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเลยสักอย่างนึงให้มันไข่โดย สัญชาตญาณของปลามันเอง แต่จริงๆแล้วปลามันจะไม่ไข่นะ ต้องไปเลี้ยงบ่อดินเนี่ยสี่เดือนก็ยังไม่ไข่ เพราะปลาที่เขาติดฮอร์โมนติดทำหมันมาเนี่ยมันก็ยังไม่ไข่ มันจะไปไข่ก็ประมาณหกเดือนห้าหกเดือน เจ็ดเดือนนึง บางทีที่เขาเลี้ยงกันนะที่เขาเลี้ยง ในบ่อดินบางทีหกเดือนยังไม่ไข่เลย ถ้ามันจะให้หลุดหมันเลยก็ต้องแปดเดือนถึงจะหลุดหมัน มันก็จะมีตัวผู้เกิดขึ้นแล้วนะคือตัวไหน ที่มัน สายพันธุ์เดิมมันเป็นตัวผู้อยู่ พอแปดเดือนเนี่ยมันก็จะหลุดหมันแล้วมันก็จะกลายเป็นตัวผู้กลับมาเป็นตัวผู้เหมือนเดิม อืม ปลาไข่ทำง่ายๆทำให้มันตกใจมันก็ไข่
ครับ
พอเก้าสิบวันเนี่ยทำให้ตกใจ มันก็ไข่
เอาระเบิดตีอย่างนะ
ไม่ลงไปเดินนี่แหละ คนลงบ่อเอาคนลงไปเดินในบ่อ วันสองวันลงไปในบ่อหรือไม่ก็ยุบน้ำง่ายๆไม่ลงลงบ่อ
ยุบกระทันหันเลยนะ
ก็คือไม่ก็เหมือนเราเปลี่ยนถ่ายน้ำนี่แหละเดี๋ยวมันก็เนี่ยผมบอกเลยถ้าเลี้ยงบ่อผ้าใบนะ แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำตลอดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ไข่ สัญชาตญาณของสัตว์ต้นไม้ก็เหมือนกัน เหมือนที่เขาทำทวาย
ครับ
พอมันตกใจว่ามันจะตายเนี่ยมันก็ต้องการที่จะ สืบทอดสายพันธุ์ของมัน มันก็ต้องวางไข่ต้นไม้ก็ออกลูก
ใช่
ออกยอดออกลูกปลาก็เหมือนกันพอมันตกใจปุ๊บมันคิดว่าเดี๋ยวกูต้องตายแน่อะไรเงี้ยก็เตรียมที่จะวางไข่ ก็มีไข่แล้วก็ไปการันตีลูกค้าคนซื้อได้เลยว่าไข่ทุกตัว ง่ายๆนะคือไม่ต้องไป ไม่มันไม่ต้องไปเร่งฮอร์โมนหรืออะไรก็คือออร์แกนิกเลย ง่ายๆอย่างนี้
เอาสิโอเค คุยเลยครับ
ขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ